อู๋ขาวคอ,อนทอนอ่ะสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่นอ้องมื่อกี้เข้าเศร้าน้ำกันกับเขาเ้าเศร้าเลยสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วนเะขาเทีย่ยงเขาเทียเท่ยงเข้าช่วยพัสนสิมีป่นปลาพ่อแม่พี่นอ้องป่นปลามีซุปหน,น่อไม้น้ำต้มไก่ต้มนขาไก่ตัามมาๆ<ป>เข้ามาพี่นอ้องทุกคนนั่นแหละชุบหนอ่อ ตกเช่ไหมเอาเฉยๆโอเคพี่น้องจุกเข่ากระจิ้มาสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข่าวน้ำกันเด้อข่าวนอกสิบโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วะมามาพี่น้องอใครตู๋กุ้นเลจิ้มปมันเหมือนเจนน,นี่ มาสซ่บๆ้วยกันสิบมูเคืองนะตกขาไก่แซ่บดีนะแซ่ <c oughs> คนลกคนมักแตงอ่อนๆกินมาเสานะเขาเย็นไะว้ชักยาแล้วบอกอ chụp không mãi cái nhà nhiều đẹp nhiều súp nó mãi có vẻ nó. nào thịt nhé mình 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 cái loại กอนี้อยากใช้มือพี่น้องการััอ <c oughs> กอกะเลยกางรับอิูสมคา้าไก่มีหกสิบสามเลยตอนเตามีแดดมีฝนมีแดด <บน S 2> มีมืดฝนนำ

เป็นอาหาบบมะตเป็นพิีาบงามแบบเข่าต้องเป็นนะจะเป็นงามพ่แม่เานมแตงกพอได้กินอได้นี่พอได้กินพอได้ใส่แล้วพอไ้ซื้อพอซันซันยานมา แช่งแมกับ่ยแพ่งแม่กะแผงหนกม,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 ม่นี่ข้เขาตลาดแผงมดมาส่งสุภาพวกนีซื้อสุภาพแเ่นเราลงไว้ค่ะกำหนึ่งเดียได้ลงบนส่งบ่ขเขาไปกินได้แดดมากเลยค่ะ เห็นยังบ่ได้กันแดดกัน้อนเหรอหมู네่บ้านนี้มีแดดมีดมมันนี้ชิมีแดดมีดมนั่นบ่ปิ้งปลาปุ่นแห้งเลยปุ่นแห้งปิ้งเลยมาปุ่นแเสียง ไม่แล้ลคิดเกินไมดไดเปิดใปรไฟคันนะรถรางนีไรวะบ้านเมืองเขายังนอนอยู่เด้ขอก,กินนะ,ะสวยตัเจมง <c ười> คตื่นนะพี่น่องอารามดังเนาะ

ไข่ปลแดงมะคมทัว่าัะคมเนะมนคมมันจะเป็นยาคช่นัมน,นะหองนี่เป็นยาแต่มาเราเอามากินเด็ดนึกว่าเสม กินอะไก็ตกแปกแตงเยลยค่ะังอีกอาทิตย์ปยอาทตไปกันสองนี้พี่สองในงเน <c oughs> ครื่องผิดเลยนดิ ก็สีอยากผักพักพรด่างกายจะคล้องในเป็นเบีย,ยร์้างเมื่อคืได้ผักลลายอย่างสีทน,น,นะนะพี่น้องผักเบ่งบบมันสียูร่าบอกว่าผักโดนๆนี่นะในเฮื่อนนี่นะกับบริยูดละแล้วก็แป้งเฮือนแป้ง,ปงสั้นไปดิเด็กน้อย,อยพี่น้องใส่ผ้าเฮื่อนบดได้มันมีแตมกมีฮักนะ ันบเวดเป็นน้ำกันมาเาจะขายงด,ดับบกอยากขายจะขายมันอยากขาจะอยู่ตอ่อแบบนั้นอกไปนน่อยเอามารืนกันเดี๋ยวแ้นนยยา,ยวายก็จะขายก็ขาย คนเทาเฮียยังกับเพื่อเพื่ออนาคตมองแม่มทีอ่อนาคตจะคลองเป็นจังได้็อยู่ซ้ายเป็นจังในะั่ละคิดได้พ่อแม่เป็นเนาะเท่ามาถ้าแตไปอยูซายก็คือสนบัอยู่นี่เนาะจะไปหาอยู่รัดขอนรัดยังนะนะ ได้ไปลินไปยังในยำหนาวมายำหนาวมากันหนาวดูรัดนิดหน้าให้โดนกวามเศร้าหกปีสองพันเศรหกออกมาับเราติดแล้ว หยู่ไปแล้วเด็กๆวยู่ง่า่ะหูก็ทํามาหากินได้นะถือว่านีอยชีนาทีการงานดี้วก็พอละบุคยังไรเ่ยบุคอยังไลให้เป็นคนดีนะกพ่อขอเจ้าขอแดงนี่เะ เขาอยู่ในขอบเขตจำกัดชิ้นท่ำเนื่อบริกรว่าให้างไงมีหตด่ามาด้วย็อยจะดีแม่ก็ทำแม่เลยครั็บริวังก็ได้คว่ำดีมันแม่นจักเงินเข้าแม่นจับทํำดีทํำดีเฮ็ดดีนั้นเป็นเป็นเงินเป็นทองกินบุบบ ท่านทำชัวร์ถ้าเป็นคนดีจะแต่พ่มีเงินท,ท,ท่านือเอาเลยสค่ะ<ม>ทำดีไม่เห็นมีไปทุกอย่างแน็กเขาว่าบ้านเรือนแบบฟิล์ล่่าอ่ะมันกระตีพูน่ะมันกระตีพูนเป็นคนดีอยู่ในขอบเขตนี่โอเคดีใจละลูกเต่า เห็นมากระดูกมันียวนตัวนี้เห็นแต่กระดูกจีนมันมัากคุณไปไนก็พอได้ว้องกะไมักแงมตุ้ยมันนะมักกินตุ้ยมันก็ังะ แค่ยู่ดูเต่ากับยังไงนั่อยู่ยยจะตพุ่งตือใจที่แบบนี้ผมเป็นคนนาน้นี่น,นีกนเ,นนนเป็นคนไปซื้อเป็นคนโลเล่ๆว่าสันสากินเหล้าเม้ายากะดีลนะบุหิตขอบองขอบใจนั่นคุณชินคุณทำคุณกูบาอาจารย์เดฟเป็น <c oughs> ดูชมบุษาคุณมาหนักหนักถึงคุณชินคุณทำคุณพ่อคุณแม่ ลูกเจ้าอ,อยู่ดีไม่แห้งอยู่นั่นชิ้นใมมนซ้ำขอบอกขอบใจเลยล่ะอย่างเี้นะมึงทำให้พ่อแม่ทุกใจท่านเปรีย้ยเปรี้ยวหมดแล้วตั้งแต่เกิดมาสบายทุกอย่างลูกัน้อย ใหญ่มากเลยกับโบได้ให้พ่อแม่ลำบากคิดใจนะกระทืบพอดีฝึกเลยเพื่อนมีความถูกใจต้องเกรงใจพ่อแม่ติดหมูติดเปลือกมีคนใจร้ายเป็นคนกันเป็นคนดีคือเมย์บอกซ้อนมาก ตกใจหลายๆถือแบบขามีบนบาจนะอย่างหนึ่งเขาไปดื้อกับพ่อกับแมยพ่อแม่เอากระดูกเอากระดื้อมื่ใครมเนครับก่อนนะอาจุกเอาจเด้อพ่อแม่ไม่หนอกินจอสปัดใหญ่ๆตุ่นกันกินมังไสตุกอะ เช่นสิบริยูด้ามาก็ดุเขาไม่กันยังหาเข่าอันนี้ยังบ้ยเหตตุโลเล็นเลยนะขอบใจที่ว่าบุชมบุชาอธิบายห้าแต่ความดีไฮดูห้ดูเป็นคนนั้นนั่นนี่คนดีๆเป็นผู้ใหญ่กันนะขนาดยำเยง่นพักแพง เขาโมกบใจที่ดูเขาใจพ่อแม่เขาใจดีนะเบ่งบัวเอาชดฉุดฉุดฉุดซุปซุปน้ำไม้เลยพ่อแม่พี่น้าะกินบมดจ้ะน้ำซุปน้ำไม้ จนลูกเรียนแค่ไหนคลิปไล้วเราก็เลย้นออกจากของขั้วไปคลิปตายอยู่กินอยูะที่ยังก่นไรพบรีปบนข่าวก็เจาะนะจ่าดูไปติดเหราติดโมความคิดนะน่ะตอนลูกออกจากเฮือนไปนะกระซ่าตุได้พ่อแม่พี่น้องลูกกะโอเคเราสั้นซะคิดแห้ง ต้เจอกระน้อนบรักมาอยู่โดนไปโดนไปเออลูกกัโอเคบ่มีปัญหาอยังคุณทวงลูกไปยันเนี่ยผมใเงินเปล่าเนี่ยนะเกิดนะผมใช้คนเสียเงินบ่คลิกเนี่ยฮักบอยบอกฮักไอชิบะกงินเนี่ยไม่ได้คนที่มันแก้วนะลูกมีกินเฮาเอาได้ละเอาได้แต่น้อยพ่อแม่พี่น้องเข็งใหญ่มาเฮามาสอนเขา มันกะบวกตังความเฮาเลยเห็นเฮา,าเอาเฮาเอาได้เอาได้แต่น้อยจนจะเป็นบ้าแนะ่แม่ตอนนั้นได้ข้าวสายยังเขาเบิ่งนเบน้บุดีรกบรุต้องเฮ็ดต้องทําเขาย่างได้พ่อแม่เป่นเอาให้เป็นคนดีลูกจิตมูจิต,จต,จตคู่คือกันให้ซัดซื้อตัวมูตัวคู่เขากันจิม้มมาตลอดพ่อแม่เป่นเนง อันนี้ว่าไปฟังนะพี่น้องเด้วสตอรี<ม>อ่อ,อัผ่านว่าเรื่องครอบครัวเรื่อดหนุ่มเดือดดาน<ม>บ่กมันบอกนักบอลเนี้ยตอนนี้หวาแม่บาบาได้ครอบครัวมาลองชู่กันฟังพี่น้องกินบัวกินบัวเหล้าคนกับบุหุนเนาะย่างย่านหย่านกลัวขนาดย่านหน,นุเชื่อคนแข่งออกจากเฮือนไปไปเฮียนนะกลัวขนาดกลัวจนตัวเองเนี้ย กินไว้ต hmm ้องรับนะแต่ความดีเพิ่นจะไปสอนลูกสอนหลานเพิ่นเช่ยงแต่บดีครับเากระทิมไปผู้ใหญ่ผู้น้อยคึดปั๊บขึ้นักอยู่ดผู้ใหญ่อยากดื้อหน่อยหนึ่งนะทวดพ่อซื้อให้แม่ๆไปเล่นแข่งเขาจะว่าแล้วมาว่าให้พ่อทังน้ำดังโอ้ยเก็บไปแดงต่ำพันเต็มนี่ตายจงไรรูปอ่ะ ดดเท้าไว้ก็มู่หัวเข้าเส่เดียวเลยเห็นเขาลดไปแข้งมูอ่อย่กดื้อจังอมอเตอร์ไซค์ของกอนยังไปทีถ่ายหุ่ไม่แม่เบิอีกดื้อได้เมื่อ่เลยมอเตอร์ไซค์ของผซื้อให้ พอซื้อรถใเงี้ยนะพอหลักกานมันอินังเงี้มันอยากไปพายแข่งแข่งรถจะห้ามอเหตุเพราะว่าผู้ใหญ่ได้ออกมาตายคืนเลยคนสิซยาเพื่อนบุได้เนี่ยไห้แม่ท่ายุ่งท่ายแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งรถแข่งรถแข่งเนี่ยไม่ยังบุหงาบุชายหงาไม่หยาดมันเป็นความรุนแรงนะไงหมัก ใจคือผู้ชายบูญานบูยาบยานเจ็บเอาบอกเขาเนี่ยต่อพอล้ะพอถา่นะพอ้ออแซ่บพ่มแม่พี่น้องนั่นแหละคือตนไมันไปเฮียงเลยตัวเป็นใบชาไปตัวหน่อยเนยบปไานตัวใหญ่ในคิดร้ายเนี่ยปัจจัยมันโหด เม่อวานตาย <c oughs> คนตายคืนแต่ <c oughs> จจเอาลูกเอาผัวไปวิจัยคนอย่งคุณ,<ต>ค,ณคุณนี่เป็นบริษังได้ผัวพ่ออยากจะให้เอาพอได้มีลูกมีเต้าอยู่นำเอาบริษังได้เลยพอมาเท่าแก่มาเด็กคือพ่อแม่เท่าแก่มากะมีลูกมีเตา้าดูแลอยู่พ่ <ใจ S 1> อกบบกังวลใจหลอกว่าเด็กน่อยมาเด็ก ขสบเามึงเต้าขาสีเปล่าดิกน้อยมันเลี่ยงเัาเลี่ยงกับผมมีบวกคือรู้เขาแล้วพอว่ะบึงหูน้ำมันแดดใจอันาก็เข้ามาผมมีเฮามันก,กับจบึงเงินเองได้ดิไป,ไปอเอาเดีนไปส่จิบหนุ่ไปเอานี่งให้นมนุษภาษาตอนมามีกาบูจักโตกนันยังมีก็ hmm. อเอาเน,น,นีน่ยะเงินสซวาเซ็นเงินห้าสิบเงินเซนกัยังบุหู บนในคูว่าโอ้ยไปฮอดพุนพวกเจ้าสิฮู้เองกระโบกหูเจนมากพี่ความเพิ่อนว่าบบนี้ขัวเดิอเป็นเพนเส้นนิโก้ดามขัวเดิร์เป็นอะไรเหยียดมาสอนแต่ว่าความบกหูเด้รอันนี้พ่อแม่พี่น้องบกหูเด้อแจ็คตัวได้ลาบแจ็คตัวได้อันเพนเส้นแจ็คตัวได้อันนิโก้บกหูเด้อเพื่อนว่าไปฮอดพุนฮู้เองเพบนว่าพวกเจ้าเคยใส่เคยยังก็ถึง โอเคพี่น้องเ<ม>บาสตอรี<ม>่ได้อันผ่านมาของขอบครัวโอเคยูดีมีแห้งพี่น้องสตอรี่ประมาณนี้ละมันก็มีไลน์<ม>กับจีบ่ามันหกักโจ๊บใบอนพี่น้องติดตามเด้อเหนาแล้วพี่น้องเด้อจะได้บอกสตอรี่อีกเดี๋ยวเนี้ยเป็ดตะหัวตะวันพังโอเคก็มุกใจพี่น้อง